สวัสดีครับแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมจ่าพัฒน์นะครับ
ครับหรือจ่าน้อยเรานี่เนาะ
ครับผม
อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อยู่ที่กองทัพบก กองบัญชาการกองทัพบกนะครับ
ครับ จ่าน้อยก่อนที่จะมาดื่มน้ำเห็นบอกว่าเป็นโรคอะไรครับ
เป็นนิ่วในถุงท่อปัสสาวะถุงปัสสาวะ
นิ่วเหรอครับ
ครับเป็นนิ่ว
เป็นยังไงครับอาการนิ่วนี่
คือตอนแรก มันไม่มีอาการเลย คือไปทำงานตอนเช้ามันรู้สึกว่ามันเจ็บขึ้นมาเลยเจ็บคือกระทันหันปุ๊บเลย
ครับ
คือแบบต้องรีบไปโรงพยาบาลอ่ะ
ครับ
ไปหาหมอปุ๊บหมอก็ไปรอคิวตั้งนานคือมันทนไม่ไหวแล้ว
มันปวดใช่ไหมครับ
มันปวดมากเลย
เออ
ก็ต้องคือหมอก็เลยว่าหมอก็เลยรัดคิวให้
รัดคิวให้เลย
หมอก็ให้ไปนอนรอที่เตียงนะ
อืม
ผมนอนรอไม่ได้ครับคือต้องนั่งต้องนิ่งตัวนิ่งที่สุด
ครับ
ก็สักพักหนึ่งผมว่าบอกหมอแล้วเอาเดี๋ยวหมอรัดคิวให้
ครับ
แป๊บนึงก็ให้ยามากินแล้วก็ นั่งรถฉุกเฉินไปโรงพยาบาล
ครับ
ในตอนนั้นเลย
ครับ
ไปถึงโรงพยาบาลเขาหมอเขาอุลตราซาวด์ให้ อุลตราซาวด์เจอนิ่วเท่ากับ เม็ดข้าวโพดอ่ะ
โอ
ประมาณเนี้ย
้มันถึงปวดเนาะ
โอ้โห ก็เลยหมอให้กินหมอก็ให้ยามากินสักชุดหนึ่งคืออาทิตย์หนึ่งอ่ะชุดหนึ่ง
รอวันผ่า
แค่รอผ่า <laughs>
<laughs>
แล้วก็มาฟังแล้วก็มาอีกคือแบบคือกินให้หมดชุดนี้ก่อน
ครับ
ให้ลองดูก่อนว่าจะหายไหม
นะฮะ
ผมก็เลยคิดว่า ก็เลยรู้จัก
ช่วงรอผ่าก็เลยมาเจอน้ำซะก่อน
ช่วงรอผ่า ก็เลยมาเจอน้ำกับเฮียสมคิด
อ๋อยังคิด
เฮียสมคิดเนี่ย
แนะนำให้กินน้ำ
แนะนำให้กินน้ำ
เชื่อเขาไหมว่ากินน้
ก็เลยลองดูก่อน
ำลองดูก่อนเนาะ
เผื่อมันจะดีขึ้น
นะครับ
ก็ลองดูก่อน
ลองไปกี่แพ็คครับ
ลองไปยังไม่ถึงแพ็คเลย
เออ
4-5 ขวด
เสียงขวดเอง
คือกินยาไปกินยาไปด้วยแล้วกินน้ำไปด้วย
ครับ ครับ
แล้ววันที่3ที่4ผมปุ๊บมาเข้าห้องน้ำมาฉี่อ่ะ
ครับ
คือแบบว่ามันรู้สึกว่ามันพุดออกไปเลย
ฮะ
คือมันฉี่รุดออกไปเลย
หลุดออกมาเป็นก้อนเลยเหรอ
ดูเป็นก้อนเลยก็บอกให้มัน
เห็นเป็นโคโลออกมาเลยเหรอ
เห็นบอกมันเป็นก้อนเลย
โอ้มาตั้งท่อปัสสาวะเลยนี่นะ
ใช่ใช่ครับ
เหมือนเม็ดข้าวโพดออกมานี่นะ
ใช่ครับผมมองดูที่โถโอ้โหผมก็ลืมเก็บไว้ให้ดู
เออ
ไปหาหมอบอกว่าได้เก็บหลักฐานมาให้ดูไหมผมก็เลยบอกลืมครับลืมเก็บมา
พอหลุดออกมาแล้วเป็นไงครับอาการปวด
โอ้โหครับเหมือนอะไรเหมือนยกภูเขาออกจาก ยกออกจากอกไปเลย
<laughs> โล่งเลยเหรอ
โล่ง โล่งเลยครับโอ้โหทีนี้ก็เอาสบายเลยทีเนี้ย
โอ้ไม่ต้องผ่าแล้วเนาะ
ไม่ต้องผ่าแล้วครับคิดว่าเป็นหนึ่งในล้านหรือเปล่าหนึ่งในหมื่นหรือเปล่า
ถูกเป็นไปได้ฮะนี่ยังไม่เคยเจอครับเคสนี้ที่หลุดออกมาเป็นก้อนขนาดนี้เนาะ
เนาะ ครับ ครับผม ครับ
ก็น่าอัศจรรย์มากเนาะ
ครับผมครับ
ไม่ต้องผ่าไม่ต้องเจ็บตัวเนาะ <laughs> เออ
ครับ ครับ ผมก็เชื่อว่าน้ำนี่ก็ ผมว่า มันต้องเป็นมันคือมันก็ไม่น่าเชื่อนะคือกินน้ำอะไรมันก็ปกตินะ
ครับ
คือกินน้ำรู้สึกว่ามันตามประสบการณ์ตามที่เฮียเขาได้บอกได้พูดไว้ว่า มันมีพลังงานแม่เหล็ก
อืม
ที่กินแล้วมันทำให้สุขภาพดีขึ้นอย่างเงี้ยผมก็เลยลองดู
ครับ เลย
มันก็
ก็เลย
โอเคครับ
หายตามนั้นเลยเนาะ
หายตามนั้นเลยครับ
ถือว่าโชคดีมากเนาะ
โชคดีครับครับ
มั่นใจเนาะ
มั่นใจมากครับ
เอาฝากความมั่นใจในการดื่มน้ำนิดนึงครับ
คือการดื่มน้ำก็คือผมเชื่อเลยว่าใครได้ดื่มน้ำ Power One เนี่ย ผมว่าหายเป็นโรคอะไรต่างๆที่คือเขาเป็นโรคไอ้ที่นอนติดเตียงมาเป็น5 ปี10 ปีเขาก็ยืนยันแล้วว่าหายจริงเดินได้เลยครับ
ครับ
ครับผมครับ
ก็มั่นใจเนาะ
มั่นใจครับผม
ขอบคุณครับที่แชร์ประสบการณ์ดีๆเป็นวิทยาทานให้เราได้ฟังกันเนาะ
ครับผมครับ ครับ ครับผมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมครับ